สวัสดีจ้า มาแล้วนะจ๊ะจากร้าน Garwshop เหมือนเดิมนะจ๊ะ วันนี้นะจ๊ะแอดมินก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับรองเท้าเซฟตี้นะคะ ซึ่งก็จะเป็นหุ้มข้อนะคะ รุ่นเช็คโกนะคะ ก็จะเป็นรุ่นหนังกลับนะคะ ที่สำคัญจะมีให้เลือก4สีด้วยกันนะจ๊ะ สีน้ำเงินนะคะ สีเขียว สีแทน และสีน้ำตาลแบบนี้เลยนะจ๊ะ ไซส์นะคะก็จะมีตั้งแต่ 38 ถึง 45 นะจ๊ะ รุ่นนี้นะคะเนื่องจากว่าทรงเล็กนะคะใครที่ดูอยู่เนาะถ้าสนใจนะจ๊ะ ถ้าอยากจะสั่งเข้ามานะคะ ต้องเพิ่ม 1 เบอร์นะคะ จะปกติใส่ 37 นะคะ สามารถใส่ 38 ได้เลยนะจ๊ะ รุ่นนี้ก็ราคาจะอยู่ที่ 680 บาทรวมส่งนะจ๊ะ ใครสนใจนะคะ ก็สามารถทักไลน์มาได้เลยจ้า วันนี้นะคะร้าน Garwshop นะคะแอดมินขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะ สวัสดีจ้า